นี่ครับ FC บ่าวแม้วมาฉีดวัคซีนครับ ปั๊ม ปตท. พระราม 2 ออกมาเขียนเอกสารแล้วเข้าไปคัดกรองข้างในแล้วก็เดินมาฉีด ฉีดแล้วมานั่งเฝ้าดูอาการครับ มีน้ำมาแถมนำขวดหนึ่ง เข็มแรก เข็มแรก กำลังฉีดเข็มแรก หมอถามว่ามีอาการมีโรคหยังบ่ โอ้ย จักแล้วบ่ฮู้เลย ทำไมเป็นสั่น เป็นโรคหรือเปล่า ว่าซั่น ผมเป็นคนมือสั่นซื่อๆ ครับ ก็เลยว่าจั่งซี้ เจ้าหน้าที่ก็หลายครับ คนมันฉีดทั้งวันนะครับ บ่าวแม้วได้รอบ 15 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ตอนนี้ ที่นั่งๆ อยู่นี่ก็คือนั่งรอดูอาการครับ หลังจากฉีดก็นั่งรอดูอาการครับ บ่เท่าใดครับ คน เพราะว่าคนมันทยอยมา เพิ่นจัดสรรเป็นในเรื่องเวลานะครับ จั่งบ่าวแม้วก็นัดตั้งแต่วันที่ 28 เดือนที่แล้ว 28 เดือนที่แล้ว โดนเลื่อนมา ได้ฉีดวันที่ 18 สิงหาครับ ได้ฉีดแล้วพี่น้อง ได้ฉีดแล้ว โอ้ หม่องฉีดอยู่ทางในพุ้นครับ ย่างเข้าไปทางพุ้น ออกมาพุ้น มาฉีด มีหมออยู่จักจุด หนึ่งจุด สองจุด สามจุด สี่จุด ห้าจุด หมอประมาณหกคนพุ้นล่ะครับ ฉีด ออกมาก็มันรับน้ำดื่มมาหยัง เข้ามาห้องนี่ครับ รอ รอครับผม รอ รอเพิ่นสิเอิ้น เพื่อเพิ่นให้น้ำมากินขวดหนึ่ง ให้น้ำมากินหนึ่งขวด เพิ่นให้เลขพร้อมครับพี่น้อง เพิ่นให้เลข 468 พี่น้องเชื่อเด้อ <laughs> มาฉีดยาก็ได้เลขนำครับผม ที่ละพี่น้อง มาฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาเข็มแรก คนก็ เจ้าหน้าที่เพิ่นก็หลายอยู่ครับ หลายหลาย มันหลายแผนกเนาะ คนมาฉีดก็มาตามนัดครับ อันนี้คือผ่านแอปไทยร่วมใจครับ ไทยร่วมใจ มาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง เย็นดีอยู่ครับ เย็นดี ว่าสิมาหาเบิ่งผู้สาวแหละครับ มันบ่เห็น <laughs> มันบ่มีอะครับ มีแต่คนใส่แมสหมด เลยถามหมอพยาบาลบางหันว่า เพิ่นมีวอล์กอินบ่ สถานที่จั่งซี้ เจ้าหน้าที่บอกว่า ไม่ทราบเหมือนกันว่ามีวอล์กอินหรือเปล่า ว่าซั่น โอเคพี่น้อง มาถ่ายเบิ่งว่าบ่าวแม้วมาฉีดวัคซีนแล้วเด้อ ครับผม สวัสดีนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่หน่วยงานของรัฐ สาธารณสุข เจ้าหน้าที่ที่อำนวยความสะดวกตามจุดบริการฉีดวัคซีนทั่วประเทศเด้อครับเด้อ ครับผม สวัสดีครับ